สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา แวะมา
แวะมาขา
ขา
ขาย
ย
ยเฟรมครับ
ทำไมต้อง ทำไมต้อง
ออนค่ะ
เอ็ม ไอ ค่ะ
aonwii ค่ะ
เฟรมครับ
<laughs> วันนี้จะ
ไม่ วันนี้เรามีติ่งแน่ๆมาด้วยทุกคน
สิ่งแน่ๆ
ค่ะ
ใช่
ออนเอง ชอบปากตัวเดิมนะคะ
เฟรมเอง
ไอเอง
<laughs> วันนี้เราจะมา
วันนี้จะ
React เพลง Play with
Play with
มี
me
me
ของ
ของ
ก็นัตตี้ดีม
ก้อยนัตตี้ดรีม feat URBOYTJ
ใช่
yes
อย่า
อยากดูแล้วอ่ะ
ไปดูเลยไหม
อยากดูเหมือนกัน
ไป
ดู teaser มาแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี เลย demo
อ๋อ Free Fire
สปอนเซอร์
เฮ้ยก้อยแซบก้อยแซบ
อืม กูชอบชุดพี่ดีมมาก เอ้ยพี่นัตตี้ แล้วก็ชอบผมพี่ดีม
ทำไมอันนี้ชุดอีกแล้ว
อุ้ยดีอ่ะ โอ้เลิศ
ชุดแซบ
เออโอ้ยชอบ
เฮ้ยชอบชอบชอบเฮ้ยมุมนี้ดี
เออ
พี่ก้อยพี่ก้อย
ดีอ่ะ
ดีจังเหมือนแฮร์รี่ควีนเลยโอ้
อ๋อ ชอบผม
โอ้โอ้ชอบคนตัดต่อ
อุ๊ย ขนลุก เลิศ นี่พี่ดีมสวยมาก
อันนี้สวย
สวยจริง
อยากนอนบนทะเลแล้วสวยเหมือนเขาจัง
อุ๊ยกูชอบความที่นอนเขาอะ
โลโลโลม้วนผมเป็นกระเป็น
หลากสีเลยนะรวมเป็นผม
เออ
กระป๋องถ้าเธอชนะเธอฉันเป็นแฟน
อ๋อใช้ใช้รถ
ถ้าเธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอ
ถ้าฉันเป็นแฟนเธอ
นะ
นะ Do you wanna be Do you wanna be with me
You คนยาก
สวย ชุดชุดนัตตี้สวยมากใช่ไหม
ใช่
โอ้พี่ก้อยเฟียส
ชุดพี่ดีมก็สวย สีผมเขาเข้ากับชุดมาก
ใช่เข้ากับโลด้วย
ใช่
สีเดียวกับกูปะวะ
เขาสว่างกว่าเอ้ยเหมือนไอ้
เออ
เขาสว่างกว่าปะ
ของมึงเหมือนของของมึงเหมือนพี่ก้อย
ใช่ของพี่ก้อย สีสีผมเขาเด่นทำให้ เออ
ใช่
costume ดีอะเนี่ย
ร้อนแน่เลยร้อนมากแน่เลยอะตอนถ่ายอะ
อุ้ยกูชอบเซตมากเลย
เฮ้ยเยอะบอยมา
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะได้
อุ้ยสวย สวยพี่ดีมสวยมาก
สวยสวย
ว้าว เลิศ
อุ้ยชุดนี้แซ่บชุดนี้ชุดนี้ใส่ยากมาก
โอ้ ชอบพี่นัตตี้มาก เอาไปเลย โอ้ my god
โอ้โหชุดนี้แซ่บจัง
ไม่ขนลุก
ชุด
นิก
ทุกคน
นี้สวย
กี้ชอบอะนะ
ทุกคนขนลุก
เออขนลุก
ถ้าเธอชนะอุ้ยชอบเซตนี้เซตนี้
ชอบ อ้าย
น่ารักอ่ะ หวานมาก
เป็นแฟนเธอนะ
ใช่
Do you wanna play Do you wanna play with me เอ้ยกูร้องได้แล้ว
ดูชิลอ่ะ เธอชนะเธอฉันฉันเลย
สวยอ่ะ น่ารักทุกคนเลยอ่ะ ชอบคนเซตข้างหลังอ่ะลกแต่ไม่ลกอ่ะ
You be my life
ผิวเขาดีเนาะ
อุ้ย
ผิวดีจริง
อุ้ย
เขาหาโลเก่งอยู่นะ
เออ
เพราะว่าถ่ายโลเดียว เอ้ยไม่สถานที่สถานที่เดียว
ใช่ สถานที่เดียวแต่ว่า
ดูเซนีอุ้ย
คือเขาใช้ใช้สถานที่เป็นเออเขาใช้คุ้ม
เขาใช้ขุมอ่ะเออ น่าจะรีสอร์ทปะ
น่าจะเกาะส่วนตัวเลยปะไม่เห็นมีคนเลย
ปิดเปล่า
น่าจะเช่าทั้ง
ใช่
หลังหรือเปล่าเช่า
อืมแล้วก็การแสดง
เออ
ทั้งหมด
อู้
มีแดนเซอร์อุยขนลุก
ลาสเต็ป
เอ้ยเออขนลุก
อีกแล้ว ขนลุกอีกแล้ว
จีบนะ แอล
บัตรบัตรพี่ดี
อุ้ยทำไมเขา
กูชอบพี่นัตตี้อ่ะ
ชุดธรรมดาที่ชุดธรรมดาที่เขาใส่คือมันสวย
ใช่เหมือนกัน อันนี้คือจะธรรมดานะถ้า
คือ
ใช่
จริงๆอ่ะ
เออชุด
ถ้าถ้า
มัน มันคือ sport bra ป่ะ
แต่เขาทำให้มันดูมีอะไรอ่ะแล้วเขาก็เด่นกว่า
อืม
แดนเซอร์ได้อ่ะทั้งๆที่ชุดคล้ายๆกันอ่ะเออ
ชุดเหมือนกัน
ชอบสีผมอ่ะ
น่ารักมากเลยพี่ดีม
สีผมคือแบบ
อุ้ยขนลุกอีกแล้ว
ก็สวยมาก
ใช่ปะ โอ้ย
คือเขาก็ใส่สีทีมเดียวกันนะแต่เด่นกว่า
ยังยังยัง เกมสตาร์ท
อืมใช่ อ๋อ อัน นี้เขาไปถ่ายที่ไหนวะ
Director by Boss
มิวสิก
Music Yoba ที เจ
อยู่บอย
อ๋อพี่โยบอยแต่ง
Stylist
ใช่ใช่พี่โยแต่ง อยากเห็นคนตัดอะ
ใช่ปะ
กราฟิกดีมากอะ
โคตรดี costume ดี
Post production
ทีมตัดต่อไง Production
สวย จะบอกว่าโลโก้เขาอะสวยสวยทุกอัน
กราฟิกสวยมาก ใช่
เรานี่ไง มันจะมีชื่ออยู่ท้ายๆอยู่ เห็นอยู่เมื่อกี้ นี่ไง Post Production นี่ไง
อุ้ยเมค
อืม
คัลเลอร์ลิส
เขาเกลี่ยสีกับ ตัดต่อคนละคน
อืม
อืม ดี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 
เป็นไงรู้สึกไง
รู้สึกขนลุก
สดใส
ขนลุก
ชอบเซต
คนคนลุกไหลนี่ฉากนี้เลิศ
ฉากนี้ก็สวยฉากเนี้ยชุดเนี้ยชุดที่อยู่บนเตียงตอนด้านหลังเนี่ย
ใช่ ใช่ ชอบฉากไหนที่สุด
ชอบชอบชอบฉากนี้กับเต้นรวมตอนจบ
ตอนจบใช่ไหม
นี่อันเนี้
ใช่ชอบตอนจบ
ไอ้อะ
ยชอบชอบตอนที่ฉากไหนนะที่พี่ดีมเขาโฟกัสที่พี่ดีมอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณตรงนี้
อ๋อ
โอ้ยสวย
ชอบตรงนี้ตรงเนี้ยสวยชอบแบบ
นี่เออ อ
สะบัดผม
เนี่ยชอบฉาก่นี้
า
เออนิดนึง
ชอบเซตนี้มาก
ชอบเซตนี้ใช่ไหม
ใช่เซตรวมเพราะ
กูชอบนี่ นี่ชอบพี่ก้อย
เอออันนี้สวยอันนี้สวย
อยู่ไหนวะ
เซต
จริง
นี่
เนี้ย
อันนี้สวยจริง
ชอบ ชอบอันนี้แล้วก็
อันนี้นะแคลิ
นี่
เออมันจะมีมัน
ควีน
ใช่
จะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเนี่ยท่อนเนี้ยแหละ
นี่อันนี้ด้วยท่อนแรก
โอ้ยแกงมากมึงแกงพี่เขามาก
เลิศ เลิศ มุ้ยสายฝอ
สีปาก
นี่แล้วก็ตอนพ่นบุหรี่
รู้สึกเหมือนรู้สึกเหมือนไทยไทยอินอะไรสักอย่าง
อ่ะก็ขายไง ไปมา
ในเพลงก็สื่อถึงไอ้นี่นะถือแบบ
ใช่
ฟรีไฟ
มันคือมันคือ
ใช่
มันคือการที่
นี่ เล่นกับไฟ
มันเออทางฟิวชั่น
เนี่ยชอบฉากนี้
ใช่ ชอบชอบมาก
อุ๊ยคุณหน้า
ชอบตอนมันจะ
คุณหน้าตาดีเลย
ชอบเซตนี้
มีท่อนที่เขากระทืบปะหรืออะไรสักอย่าง เนี่ยท่อนนี้ท่อนนี้ ชอบชอบการตัดต่อ
เออ นี่
ฉากนี้ก็สวย
พี่ดีมสวย
นอนยังไงให้สวยอย่างน้องเอ
ใช่ ดีขนลุก
อุ้ยน่าเหมือนมีไซเปอร์แต่ไม่ใช่
ดู
ใช่
ดูคาเรีย
ใช่ แต่ที่นอนก็คือไทยมากนะ
สีเกลียดสีนี้มากนะ
เออใช่ ถ้าถ้าแบบ โอ้โห เอาที่นอนนี้มา
อุ้ยเพิ่งสังเกตว่าเป็นกระป๋อง
ใช่ใช่บอกอยู่ว่าเป็นกระป๋อง
ใช่ เฟรมเฟรมเห็นอยู่
ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟน ถ้าเธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอ
นะ
เพลงนี้ต้องมีในต้องมีต้องมีต้องมีคนเต้นแล้วป่ะ
นะมีแล้ว
โอเค ประมาณนี้แล้วรถก็สื่อถึงเขาโดยตรงใช่แล้วก็
ใช่แล้วก็ Free Fire ด้วย
Free Fire ด้วย
รถอะ Free Fire ชัดมากคือคำว่า Booyah
ใช่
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 ดู Free Fire ชัดมาก
ใช่
ใช่แล้วก็ character ของเขาสามคนด้วย
เออใช่ที่
อืมเขาดังมาจากอันนี้
เออที่นั่งรถไงอะไรนะ
อืม ใช่ ถ้าหนูรักพี่จะรับปะเออ
ถ้าพี่ รับปะเออถ้าหนูรับพี่จะรับปะเออ
เออก็นี่ไงเราก็นัตตี้ดีม
โอเคเป็นพี่เป็นจะเป็นจะเป็นพี่ดีมแล้วกัน
ค่ะ กูเป็นนัตตี้
เป็นไม่เหลือให้เลือกเลย
<laughs> เอ้ยเป็นก้อยแล้วกัน
เอา
<laughs> กูเป็นนัตตี้
เป็นรถยนต์
<laughs> เอ้าพี่ดีมอ่ะ
<laughs> ทำไมไม่เลือกสักคนนะ อยากเป็นใคร
แล้วเป็นพี่ก้อย
เออ ก็เป็นพี่ก้อยไป
เออ
เออ
กูเป็นพี่นัตตี้
อ้าว
อืม
โอเค
<laughs> กูเป็นพี่ดีมไงชอบ
เป็นพี่ดีมก็ได้
<laughs> โอเค โอเค
พอหอมปากหอมคอเนาะ
เออ
อ่ะ
เมื่อไหร่มึงจะจบ
ติดลมไงเพลงมันติดหูด้วยแหละ
ชอบท่อนเนี้ยด้วย
อืม
มันคือท่าหมุนพวงมาลัยใช่ป่ะทุกคน
แมสแน่เพลงนี้
อืม
อืม โอเค
ฝากติด
ฝากทุกช่องทางของ Friendship เลยนะคะ แล้วก็ฝากรายการนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ใช่
ไปดูติ่งแน่ๆของอ้อนกับทรายด้วยนะคะ
ใช่ครับฝาก
ใช่เดี๋ยวแปะแปะหน้าทรายตรงนี้คลิปล่าสุดไม่รู้เป็นคลิปอะไรนะแปะ
ใช่
ฝากแวะมาขายด้วยครับ
อยู่ข้างบน ฝากแวะมาขายด้วย
โอเค โอเค โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็
อย่าลืมไปดูนะ
ไปดู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยทุกคนถ้าทุกคนอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะโอเคป่ะ
แบบ
อ่า
บ๊าย บาย
I lab อย่าลืมติดตาม ไอ จี ออนวีด้วยนะคะ
หกคนเลยทุกคนจริงหกคนเลย
หกคนเลยเดี๋ยวขึ้นตอนนี้
แต่
ไอจี
ในใน description
ออนออนวีโสด ออนวีโสด
ปาตัดเถอะ
ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย